สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการเดินทางนะฮะ กับเจ้า ADV 350 พิชิตภารกิจเบตงนะครับ วันแรกเรานอนชุมพร เมื่อวานเรานอน ที่หาดใหญ่ครับผมนี่เรานอนอยู่ที่ B2 หาดใหญ่ แนะนำเลยครับมาก็ห้องสะดวกสบาย ราคาหลักร้อยฮะ เจ้า ADV แล้วเราจะไปกิน โชคดีแต่เตรียมกันครับ คนเยอะแน่เลย
สวัสดีเช้าวันที่3ของการเดินทางนะครับ ตัวเมืองหาดใหญ่ไฟแดงเยอะมากครับท่านผู้ชม แต่เรากำลังจะไป โชคดีแต่เตรียมดูฮะไม่รู้ผมขี่อยู่ประเทศอะไรครับเนี่ยดู ขี่กันเต็มถนนไปหมดเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่3ของการเดินทางนะครับ ชุมพร หาดใหญ่ตอนนี้เรากำลังจากหาดใหญ่ไป เบตงนะครับจังหวัดยะลาอันนี้คือสิ่งที่ผม ประทับใจ อันนี้ถนนใหญ่นะครับ ช่วงอำเภอเทพานะครับถนนใหญ่ถัดเข้ามาไม่เกิน200เมตรครับผม นั่นคือทะเลครับผม เนี่ยฮะ ทะเลจริงๆเลยครับ แต่ว่าสกปรกไปนิดนึง นี่ครับมีชายหาดด้วยครับ งงไปเลยครับท่านผู้ชม ดูสิฮะ อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านี่สงสัยทะเลน่าจะถึง ชายหาดเลย ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ กับเจ้า ADV 350 วันนี้เจอเพื่อนๆหลายทีมมากครับ อยากจะตามเกาะตูดเข้าไป แต่ว่าเราได้เท่านี้จริงๆนะครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันต่อที่วัดช้างให้ปัตตานี ถ่ายรูปกับป้ายซะหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาถึงจนได้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัด ปัตตานีดินแดนลังกาสุกะนะครับ โอเคครับผมต้องการแค่นี้แหละครับ โอ้โห ถึงแล้วครับ วัดช้างให้ ผู้คนล้นหลามมากเลยครับท่านผู้ชม นะฮะ ผู้คนเลยครับ ยอดไปเลย ได้เวลาครับผม
เส้นทางระหว่างไปเบตงนะครับ ก็ร่มรื่นมากเลยครับสองข้างทางจะเป็นป่าเลยครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยครับ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับสะพานรันตีของเรา เดี๋ยวเราจอดให้ห่างจาก ผู้คนสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คนเยอะเอาตรงนี้ก่อน ขอสักหนึ่งรูปก่อน หนึ่งรูปก่อน หนึ่งรูปหนึ่งรูป โอเคนะครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ ในรอบ2 เดือนมา2 ครั้งบ้าไปแล้ว